เอาละครับคุณผู้ชมครับมาติดตามกันต่อนะครับคู่เอกของศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิง Super Fight ครับ จิรวัฒน์สราชภูมิครับเจอกับเพชรเมืองทองสพงษ์อมรครับฟังประวัติจากแชมเปี้ยนกันหน่อย
ไปดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นะครับทางด้านจิรวัฒน์ครับ18 ปีครับมาจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับชกมา60 ครั้งครับชนะ40 เสมอ2แล้วก็แพ้ไป18 ครั้งด้วยกันส่วนนั้นเพชรเมืองทองครับ17 ปีครับ ก็ชกมา30 ครั้งครับชนะ21 เสมอ1และก็แพ้ไป9 ครั้งด้วยกันครับ
มวยสิงหนครสงขลาแล้วครับทางด้านเพชรเมืองทองไม่เคยชกกันมาก่อนมวยคู่นี้ครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วครับสู้กันในพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์จิรวัฒน์นี่ซ้อมที่ค่ายสราชภูมิครับมินบุรีคลองสามวา ส่วนเพชรเมืองทองก็ค่ายสพงษ์อมรนะครับคนเมียงสงขลาจังหวะนี้เสียเหลี่ยมเสียหลักล้มลงไปครับจิรวัฒน์
รูปร่างแตกต่างกันพอสมควรครับอีกหนึ่งคู่ครับแต่น้ำหนักเท่ากันใส่กันได้ครับถีบขวาไปก่อนครับเตะซ้ายครับยกบังครับ จิรวัฒน์เตะขวาครับพับใน ขยับโอ้ยเจอหวดแข้งคืนมาเลยครับจากเพชรเมืองทอง
ถือว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วตอนนี้จิรวัฒน์ โตต้องปล่อยโตแล้วครับตามสเต็ป เก่งจาก102 105 108ตอนนี้มา110แล้วครับ ต่อยหมัด มาเหลี่ยมเข่า นี่คือดาวรุ่งครับ ดาวรุ่งของศึกเกียรติเพชรที่กุยทางสู่ยอดมวยแถวหน้าต่อไป
ขยับครับ ยกแรกครับคู่เอกของรายการของเราครับในช่วงบ่ายนี้ครับ เตะขวาไปครับ ขยับยังไงดีครับหมัดครับของเพชรเมืองทองต่อยคืนครับสับศอกครับ วงในกดแขนครับสับซ้าครับ ศอกขวาครับโอ้นี่ต้องถอนเหมือนกันครับทางนั้นเพชรเมืองทองครับซ้ายขึ้นไปขวามาเหมือนกันครับ
เหลี่ยมเข่ามาครับ ยกแรกอยู่ แต่ว่ายกแรกนี่ก็ใส่กันเลยครับคู่นี้ฮะวัดระยะกันเดี๋ยวว่าต้องวัดกันนานครับ ก็ไม่ต้องดูใจกันนานคิดได้ทำเลยมวยซ้ายกับมวยขวาซ้ายไปครับ มวยซ้ายอย่างทางด้านเพชรเมืองทอง มวยทางใต้ครับ จังหวะสองครับของคุณพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์ครับ ดาวรุ่งหลายคนเลยครับอยู่ในสังกัดตรงนี้แต่ว่าจิรวัฒน์ก็ของคุณสามสราชภูมิครับ ก็มีแสนศึกตอนนี้ขึ้นมาอีกคนละตอนนี้ฮะแสนศึกสราชภูมิ
เป็นสองค่ายที่ดาวรุ่งเพียบเหมือนกันครับเอาครับโดนศอกโดนศอกครับท่านเพชรเมืองทองครับจิรวัฒน์ครับหมัดขวาหมัดขวาครับโอ้ตอนนี้นี่ กะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับถีบไปก่อนครับโอ้เพชรเมืองทอง เจอจิรวัฒน์แล้วก็หมดยกแรกก่อนครับ
อยุธยาสมหมายสกุลเมตตาทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตเมธีครับจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ให้กับอดีตนักมวยเก่าทั่วประเทศครับเสาร์ที่จะถึงเนี่ยครับเสาร์ที่ 13 ธันวาคมเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาที่สโมสรทหารบกบางซื่อครับ เสี่ยหนุ่ยก็นำกาแฟมาบริการฟรีด้วยครับเสี่ยหนุ่ม นำกางเกงมวยท็อปคิงมาแจกด้วยครับ อันที่ 13 นี่ครับเวลาบ่ายโมงที่สโมสรทหารอากาศบางซื่อนักมวยเก่าครับทั่วประเทศครับ
โครงการแข่งขันมวยไทย MSC Championship 2025 รอบคัดเลือกภาคเหนือและก็ภาคใต้ครับในรอบตัดเชือกนะครับหรือว่ารอบรองชนะเลิศนี่เหลืออยู่2ภาคครับเพราะว่าผ่านการแข่งขันมาแล้วที่ ภาคกลางภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีครับ1ธันวาคมที่ผ่านมาครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อพฤหัสบดีที่4ธันวาคมครับที่อุดรธานีครับขอบพระคุณเทศบาลนครอุดรธานีด้วยนะครับในการเป็นเจ้าภาพครับและก็วันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ8ธันวาคมครับดูฟรีนะครับก็เริ่มชกตั้งแต่เวลา18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขยับเวลาเร็วขึ้น นะครับ เป็นเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ รอบรองชนะเลิศ ก็ไปเจอกันนะครับดูฟรีครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคมนะครับเวลา 18 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูกันฟรีเช่นเดียวกันครับที่สโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เริ่มชกเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับแฟนมวยไปให้กำลังใจกันฟรี
จำง่ายๆครับ6 โมงเย็นเจอกันครับวันจันทร์ที่เชียงใหม่ครับแล้วก็วันพฤหัสที่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีครับส่วนบนเวทีครับ นี่ก็เจอกันเหมือนกันครับสองภาคครับ ภาคอีสานเจอภาคใต้ครับโอ้โหหัวแข้งครับปลายยกแรกทำท่าไม่ดีครับยกนี้ได้น้ำดูสดชื่นขึ้นครับเตะซ้ายครับเพชรเมืองทองโดนขาจากจิรวัฒน์เข้าไปอีกแล้วครับเตะซ้ายมาเจาะยางครับ หมัดขวาครับเจาะยางครับโอ้โหหล่นครับนี่ครับ ทางด้านเพชรเมืองทองครับ
จัดจ้านเหลือเกินนะครับธนายชัยจำนงครับนับ8ครับเอาละครับดูว่าจะไปต่อไหวไม่ไหวครับเพราะโดนขาอีกแล้วครับเอาหวดซ้ายมาครับเอาบวกหมัดครับเพชรเมืองทองแม่มันหัวจิตหัวใจมันต้องอย่างนี้แหละครับไม่ใช่ว่าโดนเล็กๆน้อยๆเลยจะเป็นลมกันอย่างเดียวหาที่นอนอย่างเดียวครับ นี่ครับหัวใจมันต้องสอบผ่านครับความศรัทธาความเชื่อมั่นของแฟนมวยก็มาจากตรงนี้แหละ
โอ้เอาครับล็อกไว้ก่อนกอดไว้ก่อนครับทางด้านเพชรเมืองทองครับ เวลายังเหลือพอสมควรครับยกบังต่อยคืนครับ ต่อยหมัดขวามาเตะซ้ายคืนครับเอาครับบวกกันเลยครับ วงในรวบไปยัดเข่าครับจิรวัฒน์ตีครับหน้าขาตีหน้าขาทีเตะซ้ายขึ้นไปครับเพชรเมืองทอง
หัวใจครับเพชรเมืองทองหัวใจคุณสมบัติข้อแรกของนักมวยครับ ตั้งลำแล้วตั้งลำจิรวัฒน์ก็พยายามจะปิดเกมแต่ว่าเมื่อปิดไม่ได้ก็ต้องประคองเน้นคำใหญ่ๆ แทงไปครับพึ่งแข้งครึ่งเข่าเพชรเมืองทองก็ต้องประคองเกมยกนี้ให้รอดไปก่อนแล้วครับเพื่อตั้งลำสู้แก้ตัวในยกต่อไปครับ
แต่ว่าก็ถือว่าหัวใจสอบผ่านแล้วนะครับนี่ครับ นี่ก็เราก็เองก็นั่งบรรยายอยู่ตรงนี้ก็เห็นมานักต่อนักแล้วเหมือนกันเอาโดนเตะปลายคางโอ้แล้วบวกหมัดซ้ายครับโดนเตะปลายคางครับจิรวัฒน์ครับเอาศอกซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับเพชรเมืองทองขวางัดศอกครับของมันโดนกันได้ตีเข่าซ้ายไปนี่ครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับ โอ้ยละหมดยก นักมวยบางคนนี่ก็ใจไม่เอาอะไรซะเลยนะครับโดนนิดโดนหน่อยก็จะยอมท่าเดียวครับทั้งยอมแบบโดยธรรมชาติ โดนหนักจริงทั้งยอมแบบผิดธรรมชาติครับ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องของหมัดมวยมันต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับ จังหวะนี้โดนเจ็บจริงครับทางด้านของเพชรเมืองทองครับ ถ้าเกิดใจไม่เอานี่ก็ไม่ลุกหรอกครับลุกขึ้นมาเจ็บต่อทำไมครับแต่ว่าใจมันสู้ซะอย่างครับขึ้นมาครับ และมีจังหวะ เตะเข้าโดนปลายคางของจิรวัฒน์จิรวัฒน์ก็แกว่งคืนบ้างเหมือนกันนะครับในช่วงปลายยกครับนี่ครับจังหวะนี้ฟิวครับโดนปลายคางครับปลายเท้าโดนปลายคางโอ้เกือบไปเหมือนกัน
โอ้มวยสนุกมากวันนี้ครับทีมงานนายกสมชาติเดชดอนบอกวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับซับการเหลืองอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับมีมวยให้ชมครับซับการเหลืองครับ คอนบุรีนายกสมชาติเดชดอนผอ.นิยมกิจหนองสวงครับมาดูครับได้นับ8ยกที่แล้วครับของกางเกงสีแดงจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิต้องเอาคืนแล้วครับเพชรเมืองทองต้องไล่เข้าไปครับมวยซ้ายครับน่าโดนปลายยกโดนหมัดซ้ายนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันครับจิรวัฒน์
ขยับเข้าไปครับ เตะขวามาครับจิรวัฒน์ เพชรเมืองทองมาต่อยซ้ายลำตัวครับ จริงๆแล้วก็เตะได้แน่นบ้างนะครับแข้งซ้ายของเพชรเมืองทอง ขึ้นบนครับจิรวัฒน์ เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำหนักเท่าครับแต่ว่าจัดจ้านเหลือเกินครับเข่าขวาของเพชรเมืองทอง พยายามงัดจุดแข็งของตัวเองออกมานะครับส.พงษ์อมรก็ ประเภทเข่า ร้อนแรงแหละขยับเข้าไปต่อ
ซ้ายครับแหมจังหวะนี้นี่ไปเตะไปโดนก็จับครับไม่เป็นไรครับ ลุยต่อครับ เพชรเมืองทองหมัดซ้ายครับ เริ่มเลือกเหมือนกันครับเลือกเอาครับฝันศอกเตะซ้ายเตะขวาขึ้นมาครับจิรวัฒน์ จิรวัฒน์จะไปตั้งรับ มากๆก็ไม่ดีครับ วงในครับตีครับยกแข้งยกขาคนละทีแยกออกก่อน
อย่าลืมว่ายังเหลืออีกนี่ยกนี้ด้วยก็3ยกแล้วครับนี่ยก3อยู่ ถนนเส้นนี้ยังอีกยาวไกลแต่ก็ต้องประคองเกมนะครับ เหนียวเข้าไว้ครับจิรวัฒน์ แต่ว่าเพชรเมืองทองไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ เรียกคะแนนคืนอย่างเดียวครับต้องมีลูกขยันหมัดซ้ายนี่แหละครับเป็นเอาผืนลื่นครับไม่เกี่ยวกับโดนอะไรแต่ว่าเอาแล้วครับได้ใจแล้วครับเป็นเพชรเมืองทองโอ้ยสุดลงไปอีกแล้วครับ มาจังหวะเสียเหลี่ยมเสียทรงครับ
สู้ต่อครับ ไปต่อครับ ถ้าเกิดไหวก็ไปต่อครับเพชรเมืองทอง แม่ประสานแข้งกันครับซ้ายกับขวาครับฮุกซ้ายของจิรวัฒน์ ศอกขวาของจิรวัฒน์ครับยืดหยุ่นดีฮะ เพชรเมืองทองเองก็ต้องเร่งนะครับมันจำเป็นเหลือเกินนะครับที่ต้องเร่งเกมของตัวเองขึ้นมาศอกขวาครับ ศอกขวาครับ ถีบซ้ายครับหมดไหมครับทางด้านของเพชรเมืองทอง พยายามจะใช้เหลี่ยมมาช่วยนะครับเหลี่ยมได้นะครับแต่ขัดขาไม่ได้เอาเตะซ้ายครับหมัดซ้ายของเพชรเมืองทองเอาขึ้นมาเป็นพักๆ
เอาครับ ฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมาครับตีครับวงในยัดเข่ากันโอ้โหแล้วสับศอกครับเตะซ้ายครับจิรวัฒน์ยัดคืนไป โอ้นี่ครับมีหลายก๊อกครับเดินต่อครับเพชรเมืองทอง
อย่ารับอย่างเดียวนะครับจิรวัฒน์ต้องมีโต้แล้วก็ต้องมีเถียงไว้ตลอด เพชรเมืองทองหาจังหวะลำหนักๆลำใหญ่ๆครับมวยซ้าย ตีข้างล่างขู่ไว้ก่อนแล้วครับจิรวัฒน์ อย่างไงก็ยืนสู้แล้วครับ อุ้ยต่อยซ้ายไม่โดนครับเฉียดไปนิดเดียว แม่นๆครับแม่นแม่นเอาแล้วครับซ้ายเข้าไป ปลายยกแล้วครับหมดยกที่3ทองก็พยายามฮึดสู้ขึ้นมาครับนี่ฮะ ยก3ที่ผ่านมาครับ พยายามเร่งเกมเพื่อเรียกคะแนนคืนของทางด้านเพชรเมืองทองน้ำเงิน เข้าหลวมก็ไม่ได้แล้วครับจังหวะ ยิงต่อยท้องครับ แล้วโดนหมัดก็ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันแล้วครับจิรวัฒน์
คือได้เฮนะครับเร่งขึ้นมาของเพชรเมืองทองครับขอบพระคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับรถทุกรุ่นของโตโยต้าให้คิดถึงเคมอเตอร์ครับ21 สาขา 19 ศูนย์บริการครับซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีนะครับบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทรศัพท์ก็ 02 662 6555 ขอบคุณปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพคอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GK 24 ตราเก๊กคูครับจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC และผลิตภัณฑ์ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับลิงกี้และก็ร้านพาวบริหารงานโดยเสียโตโต้ครับโทร 0920656666
ครับลุยต่อครับ ยกที่4เดินเหมือนเดิมครับเพชรเมืองทองครับ พยายามจะจับขายกเจทิ้งไม่ได้ครับเตะซ้ายมาก่อนครับจิรวัฒน์ โอ้ยหมัดจะต่อยซ้ายเจอแข้งซ้ายครับตีครับกดแขนแล้วตีครับ ตีคืนไปเหมือนกันครับทางด้านจิรวัฒน์
แม่นๆเลยครับเอาให้แม่นๆนะครับทางด้านเพชรเมืองทองครับ ไล่เข้าไป ถอยไม่ได้หยุดไม่ได้ครับเวลายังมีอีกเยอะเลยครับเหลือเยอะเลยนี่ยก4ยังเหลือยก5ยก1ด้วย ทำได้ก็จะพลิกเกมพลิกชีวิตได้เหมือนกันแล้วครับสถานการณ์แบบนี้ต่อยหมัดครับ เอาหูดูฮะ โอ้นี่ถ้าไม่มีเชือกก็ล้มพึ่งลงไปได้ครับเอาแม่นไหม
ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือวัดใจกันแหละครับแต่ว่านักมวยต้องแสดงอาการแบบไม่ยี่หระครับ ไม่เจ็บไม่ปวด เจ็บแต่เก็บอาการครับก็ดูว่าใครจะเหลือน้ำมันในถังมากกว่ากันครับธนาชัยจำนงแยกออกมาครับ ดูครับเพชรเมืองทองไงก็แหม ใส่สุดเหมือนกันนะครับ โอ้ เริ่มช้าไปเหมือนกัน
ซ้ายมาขวาครับดึงหลบได้ครับ อาวุธของเพชรเมืองทองครับจิรวัฒน์เริ่มเห็นครับนี่ครับต่อยหัวหลบไปอีกครับไม่โดนครับ พยายามเขี่ยล่างครับพยายามสร้างจังหวะให้กับตัวเองอยู่ครับเพชรเมืองทองครับ ในใจคงคิดว่าขอแม่นๆทีเดียวเหมือนกันครับเจอแข้งมาเกี่ยวจะหวดคืนนี่ดึงหลบได้
ครับแล้วก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวสตึกบุรีรัมย์ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ต่อยหมัดครับ เป็นยาเกียรติเพชรครับ กับรายการมวยดีให้พี่น้องได้ชมครับที่ตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์คืนนี้ครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ท้ายๆแล้วนะครับ ซ้ายไปขวาคืนครับ อีกหน่อยครับ อีกหน่อยถีบครับทางด้านของเพชรเมืองทอง ใส่สุดหรือยังครับ นี่ก็ก๊อกสองแล้วแหละครับที่งัดออกมาครับสำหรับเพชรเมืองทองเข่าขวาของจิรวัฒน์
แล้วก็รวบไว้เลยครับ ปิดเกมเดินเกมบุกของทางด้านเพชรเมืองทองครับจิรวัฒน์ ซ้ายครับ เตะสกัดไว้ครับ โอ้ศอกซ้ายครับแม่นี่ครับงัดศอกซ้ายครับจบเลยครับ
เอาที่เผลอเลยครับมาเดินเข้ามา หลุดเข้ามาหลวมนี่ศอกซ้ายกระทะเข้าไปครับ เต็มจังเบลเลอร์เข้าจุดสลบพอดี จบปิดเกมเลยครับยกที่ 4 ของจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิครับชนะไปแบบเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 4 เดี๋ยวเรามี HIGHLIGHT ว่าโดนยังไงจบยังไงครับ หลังจากได้นับ 8 ในยกที่ 2 มาก็เกมชกแบบประคองเกมแล้วครับ มีหวาดเสียวบ้างเหมือนกันและจังหวะบุกของทางด้านเพชรเมืองเหนือดูครับ
ดูครับนี่ครับจิรวัฒน์ครับ ศอกซ้ายครับตั้งแล้วก็ งัดเข้าไปครับนี่ครับแหวกกาดเข้าไปเลยครับเพชรเมืองทอง ก็ถือว่าเต็มที่แล้วแหละครับกรรมการธนาชัยไม่ต้องนับเลยครับ หล่นลงไปแบบนี้นี่ครับประคองหัวได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามีสิ่งดีๆที่น่าสนใจครับ